สวัสดีครับ กลับมาอยู่กันในเกม MapleStory Universe หรือ MapleStory N กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก่อนอื่นนะครับ คลิปนี้ไม่ได้เป็นคลิปแนะนำหรือชักชวนการลงทุนนะครับ เป็นเพียงคลิปมาเล่นเกมให้ดูเท่านั้นนะครับ โอเค อ่ะ มา เดี๋ยววันนี้นะครับจะพาไป ปาร์ตี้เควส สักหน่อยหนึ่งแล้วกันเนาะ ไปดูว่าเรามีอะไรให้ทำอีกบ้าง จริงๆ วันนี้ผมเล่นไป รอบหนึ่งแล้วนะครับ แล้วก็ ค่อนข้างที่จะ โอเคอยู่ คือเก็บคอนเทนต์เยอะๆมากเลยนะครับ ก็คือเอ่อวันนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูนะครับว่าเก็บอะไรไปแล้วบ้าง อ่ะโอเค นี่ครับ วันนี้ เก็บตรงเอ่อ Party Quest Cross World Party Quest เรียบร้อยแล้วนะครับ ส่วนน้องเอ่อ Michaela นะครับผมยังเก็บไม่เสร็จนะครับ แล้วก็เก็บซากุม normal ไปแล้ว เก็บ Hontel Easy ไปแล้วนะครับ แล้วก็เก็บ ตัวบาล็อก Easy ไปเช่นเดียวกันนะครับ ก็เดี๋ยวดู จริงๆ อย่าง Hontel เนี่ยผม ลงคลิปไปเมื่อวานนี้นะครับ เป็นคลิปเกี่ยวกับการตี Hontel ล้วนๆเลยนะครับ ผมไม่ได้ตัดคลิปเลยนะ ผมก็พูดพูดพูดอะไรไปเรื่อยเปื่อยนะครับ แล้วก็ ตีใช้เวลาทั้งหมดน่าจะในคลิปนั้นน่าจะรวมๆประมาณ ยี่สิบ กว่านาทีได้นะครับ แต่ตีจริงๆก็คงประมาณสัก สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีนั่นแหละนะครับ ก็ใช้เวลานานนะใช้เวลานานใช้เวลานาน นะครับ แต่เชื่อว่าถ้าเกิดว่าตัวเราเก่งขึ้นเนาะมันจะใช้เวลาในการตีลดลงกว่านี้นะครับ โอเคอ่ะเดี๋ยววันนี้ไป เข้าตรงนี้อีกสักหน่อยหนึ่งละกันเนาะนะครับ ผมเหลืออีกสักสองครั้งมั้ง อ่ะไปนะครับ ไปเหมือนเดิมครับ ที่กระจกนะครับ แล้วก็ ตั้งปาร์ตี้ให้เรียบร้อยแล้วผมก็ไปนะครับ ผมยังเป็นสายฟรีอยู่นะครับ ถึงแม้ว่าผมซื้อตัวละครมาตัวหนึ่งแต่ว่าผมก็กำลังจะขายไปแล้วนะ แต่ว่ายังไม่ได้มีของอะไรเลย มันก็เหมือนเสมือนว่ายังเป็นตัวฟรีอยู่นะ ยังเป็นสายฟรีอยู่ แต่ว่าเดี๋ยวจะไม่ใช่สายฟรีนะ แต่จะเป็นลงเป็นสายที่ลงทุนต่ำละกัน ใช้คำนี้เนาะ เพราะว่า เอ่อเดี๋ยวคงจะ ได้ซื้ออาวุธเพิ่มขึ้นเล็กน้อยแหละนะครับ อ่ะ มาอยู่ตรงนี้กันดีกว่านะครับ อันนี้ เรามาอยู่ตรงน้อง Michaela ตรงนี้นะครับ อันนี้เราจะได้เลเวลค่อนข้างเยอะนะครับ ไล่ exp ค่อนข้างเยอะนั่นแหละนะครับ วิธีการก็คือเดินไปเรื่อยๆเนี่ยครับ มุดไป นะครับ จะหลบหรือไม่หลบตัวนี้ก็ได้นะ ทหารตัวนี้นะครับ แล้วเราก็เดินขึ้นไปนี่ อันนี้ตอนแรกๆกับผมไม่ค่อยผ่านเลยนะครับ คือตรงนี้ผ่านอยู่นะครับ แต่ว่าข้างบนไม่ผ่านนะครับอ่ะอันนี้เราก็เอา ตัดต้นไม้ตรงนี้นะครับแล้วก็ไปวางเนี่ยไปวางตรงนี้เพื่อเราจะเต่าไต่เถาวัลย์ขึ้นไปข้างบนนะครับอ่ะแบบนี้อันนี้สำหรับมือใหม่เนาะถ้าเกิดมือเก่าแล้วก็คง สบายอยู่แล้วคงเคยทำนะครับจะมีอยู่สามจุดเนาะจุดนี้ก็ได้จุดนี้ก็ได้แล้วก็จุดนี้ก็ได้นะครับ จุดไหนก็ได้นะครับทั้งหมดสี่ครั้ง อ่า เดี๋ยวดูนะ นี่เรากด space bar นะครับกด space bar นะครับเหมือนคุยกับ เอ็น พี ซี นั่นแหละ นะแล้วเขาก็จะทำการตัด ต้นไม้ตรงนี้นะครับตัดเถาวัลย์ตรงนี้นะครับเอามา สร้างให้มันขึ้นไปสูงๆแล้วเราจะได้ปีนขึ้นไปได้นะครับ นี่แบบนี้ทำตามนี้ไปเลยนะครับ อ่าโอเคอันนี้เหมือนเป็น ด่านทดสอบด่านแรกเนาะอันนี้ไม่ยากเท่าไหร่ นะครับ ด่านทดสอบต่อไปก็คือการตี monster ไม่มีอะไรครับตีอย่างเดียวเลยครับตรงนี้ตีอย่างเดียวนะ ผมยังไม่ตีนะครับแต่ว่าถ้าเกิด เพื่อนๆอยากตีตีไปก่อนได้เลยนะครับ อ่ะอย่างนี้ ผมเองใน ฐานะที่ตัวเองเป็นนักดาบตรงนี้เนาะก็ จะรอจังหวะ ที่ เกมเนี่ยครับมัน เข้าสู่ stage สุดท้ายนะครับ Final Stage นะครับแล้วผมค่อยไปตี เพราะว่าถ้าเป็นสายนักดาบนะครับมันยืนชนได้ นะครับ คือ monster เนี่ยมันจะเต็มไปหมดเลยมันจะเต็มไปหมดเลยใช่ไหมครับถ้าเกิดว่าเป็นสายอื่นที่เลือดน้อยเนี่ยนะครับ เอ่ออย่างเช่น mage หรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับแนะนำว่าให้ตีไปก่อนเพราะว่าเรายืนชนไม่ได้เนาะต้องตีไปก่อนนะครับให้มันลดลงให้มันไม่หนา ถ้ามันหนาแน่นแบบเนี้ยนะครับมันจะ เอ่อเราจะถูกลุมถูกตีได้ง่ายนะครับแต่ว่าถ้าเกิดเป็นนักดาบเนี้ยนะครับเรารอจังหวะก็ได้ครับ คือเรา damage น้อยแต่ว่าเรายืนทนนะครับเราก็อาศัยเอ่อ monster เยอะๆเนี่ยเราจะได้ไม่ต้องตีนานนะครับเดี๋ยวผมทำให้ดูนะ ผมจะรอตรงเนี้ย ประมาณสักเหลือประมาณสักสิบหกนาทีถึงสิบห้านาที นะครับ แล้วจะเข้าสู่ stage สุดท้ายนะครับเดี๋ยวไปว่ากันตรงนั้นนะครับตอนนี้ผมรออยู่นะครับตอนนี้เข้าสู่ stage ที่เจ็ดแล้วจะเห็นว่า monster เริ่มเยอะแล้วเห็นไหมครับข้างล่างเนี่ยเริ่มแน่นละข้างบนก็แน่นเหมือนกันนะครับ อันนี้ต้องหลบด้วยนะ เออ รถอันเนี้ยนะครับ ต้องหลบต้องหลบด้วยนะครับเพราะว่า อันนี้โดนแรงอยู่เหมือนกันนะโดนแรงอยู่เหมือนกันต้องระวังอ่ะ เมื่อกี้ stage ที่หกนะออกขอโทษที stage ที่หกครับ มีประมาณ แปดเก้า stage นะ ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่ง stage ที่เจ็ดแล้ว เมื่อกี้เราเสียเวลาไปนิดนึงนะครับ ถ้าเกิดไม่ได้เสียเวลาเนี่ยนะครับ ตรงนี้มันประมาณสักหรือประมาณสักสิบหกนาทีเนี่ยมันจะเข้าสู่ stage สุดท้ายเลยนะครับอ่ะนี่เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่ง นะครับ โอเค stage ที่แปดแล้วนะครับ ใกล้ละ monster จะเริ่มเยอะขึ้นเรื่อยๆนะครับ เยอะขึ้นเรื่อยๆเลย นะครับ อ่า ผมเปิด buff แต่ว่ามันยังไม่มีวงวงขึ้นใช่ไหมครับ นี่เข้าสู่ stage สุดท้ายละอ่ะโอเค งั้นลุยครับ เนี่ยพอมันวงมันยังขึ้นไม่ครบเนี่ย เป็นสีแดงยังไม่ครบมันจะตีช้าหน่อย แต่เดี๋ยวพอขึ้นห้าดวงเนี่ยเห็นไหมครับ มันจะ ตีเร็วละ อ่าโอเคนะ ประมาณนี้นะครับ นะครับตีจนกว่าจะหมดนะครับ และขึ้นคำว่าเคลียร์ ถ้าขึ้นคำว่าเคลียร์แล้วนะครับ ก็แสดงว่าจบตรงนี้แล้ว นะครับ เสร็จแล้วก็ให้กระโดดขึ้นมานะครับ มายังตรงนี้นี่ตรงกลางเลยเข้าห้องตรงนี้ครับ ตรงนี้สำคัญเลยครับ คนไม่ผ่านเยอะมากช่วงแรกผมก็ไม่ค่อยผ่านนะครับ อ่ะเดี๋ยวดูนะครับ เราต้องปีนไปเรื่อยๆ เน้นปีนตรงกลางนะครับ นี่นี่ใช้ spacebar นะครับ กด spacebar เพื่อปล่อย นี่ครับเพื่อปล่อยสลิงนะครับ นี่ อ่ะต้องเล็งดีๆนะ เล็งดีๆนะครับ นี่เห็นไหมครับ ปึ๊บ นี่ ถ้าเราเล็งไม่ดีนะครับ เราจะตก แล้วถ้าเกิดเราตกขึ้นมานะครับ ล้อเมื่อกี้เนี่ย ล้อหนามเนี่ยมันจะขึ้นมาตีเรานะครับ เราจะตายนะ เราจะไม่ผ่านนะครับ สุดท้ายครับ เราจะมาเจอบอสตรงนี้นะบอสตรงนี้ไม่ได้ยากครับ ตีแป๊บเดียวจบครับ เนี่ยลองดูสิครับ ตีแป๊บเดียวจบแล้ว เห็นไหม อันเนี้ยก็เป็นอันเสร็จแล้ว เราจะได้ exp เยอะมากๆเลย นะครับ อันนี้ก็เป็นการ ผ่าน เอ่อจะเรียกว่าบอสก็ไม่เชิงนะครับ เป็น Party Quest ของน้อง Michaela นะครับ เนาะ สามารถเข้าได้วันละ ห้า ครั้งด้วยกันนะครับ ใช้เวลาไม่ไม่นานครับ แต่ว่าผมแนะนำว่าให้เข้า เพราะว่า เราจะได้ exp เยอะมากๆเลยนะครับ อันนี้แนะนำให้เข้าเนาะ นะครับ ก็ประมาณนี้ประมาณนี้เราสามารถเข้าได้วันละห้าครั้งก็เข้าอีกก็ได้ แต่ถ้าเกิดว่าเราเข้าไม่ได้ มันอาจจะเกิดจากปาร์ตี้เต็มนะครับ เราจะต้อง ออกไปก่อนแล้วก็ไปย้ายห้องนะครับไปย้าย channel แล้วก็ค่อยเข้ามาใหม่ก็ได้นะครับ แต่ว่าแนะนำให้ทำทุกวันนะครับ ประมาณนี้เนาะสำหรับคลิปนี้แล้วกันเนาะโอเค ฝากเพื่อนๆนะครับ กดไลค์กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ โอเคครับ สวัสดีครับ